ออกตัวได้ ฮะเลขออกตัวได้บอกได้เร็ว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 เดี๋ยวสิพาไปน้ำแล้ว ลงไปเอาลงไปไว้น้ำแล้วบอกนะบอกนะเร็ว
เอาไม้สามตัวตรงๆได้ไหมล่ะ ฟังบ่รู้เรื่อง เอาไม้เอาอีก ตัวใดก่อ อีหยังก็ฟังบ่รู้เรื่องเอาไม้ดู โอ้จากว่าว่าอีหยังดอกแต่ว่าเลขตัวใดเอาดีๆแน่ เอาอีก เอาอีกลูกเอาอีก ตัวใดก่อ โอ้ยก็เลยบ่รู้เรื่องแกเอาอีกเทียนึงดู เอาอีกเทียนึง เร็วๆอีกเทียนึงเทียสุดท้ายเร็วๆเอาอีกเทียนึงเร็ว บอกได้ไหมล่ะอีกเทียนึงเร็วๆบอกมาเร็ว ตัวใดก่อตัวใดก่อบอกเทียนึงเร็วอีกเทียนึงเร็วเอาบอกมาบอกมา อีหยังก่อ